นี่คือบอยเป็นคนง่ายๆ ไม่คิดอะไรตื่นมาล้างหน้าไปโรงเรียนกลับบ้านเห็นอะไรก็แชร์แล้วนอน ใช้ชีวิตวนไปวนมาจนไม่มีในหัวเพราะนี่ก็คือวันปกติ บอยก้มเล่นมือถือทำตัวเป็นกุ้งที่ทำเป็นปกติ บอยว้าวข่าวเด็ดจังวันนี้ มนุษย์ต่างดาวจะบุกโรงเรียนบ้านไก่ย่างอนุบาล บอยกดแชร์อย่างไม่คิดอะไรทำอย่างกับทุกวันแล้ว ก็นอนเขาไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น วันต่อมา ไมบอยดูข่าวนี่ยังตอนนี้จะมีเอเลี่ยนมาบุกโรงเรียนบ้านไก่ย่างอนุบาลเรา ในตอนนี้ทุกคนอยู่ในความกลัวไม่กล้าออกไปไหน ถ้าออกไปจะถูกยิงไหน ก็ไม่มีใครรู้ครูก็เตรียมดาบที่จะใช้ต่อสู้กับเอเลี่ยนโรงอาหารตอนนี้เป็นโรงเก็บอาวุธพร้อมรบ เสียงเข้าคาบ ครูแอนเดินเข้ามาปังเตะประตูออกทางหน้าต่าง ครูแอนใครแชร์ข่าวมั่วเอเลี่ยนบุกโรงเรียนบ้านไก่ย่างอนุบาลเรายกมือขึ้นคำพูดนั้นเต็มไปด้วยความโกรธ บอยยกมือขึ้นมา ครูแอนพูดฟังให้ดีๆนะลูก การแชร์อะไรมาต้องดูให้ดีก่อนมันอาจเกิดเรื่องเหมือนกับวันนี้ก็ได้ทำอะไร ให้คิดก่อนว่าจะมีผลอะไรตามมา ไม่งั้นก็มันก็เป็นแบบนี้ แล้วแต่บอยออกทางหน้าต่างตามประตูไป ไมค์พูดว่าเห็นไหมทุกคนถ้าจะโพสต์อะไรต้องเช็คก่อนไม่งั้น อาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ สุดท้ายบอยก็ได้บทเรียนสำคัญก่อนแชร์อะไรต้องคิดก่อนแชร์ไม่งั้น อาจจะเป็นเรื่องใหญ่ บอยยกนิ้วพูดกับคนดู ผมโอเคผมสัญญาเช็คก่อนแชร์ทุกครั้ง